BBGI เองก็เป็นบริษัท flagship ของกลุ่มบางจากนะฮะทำเรื่องเกี่ยวกับพวก biofuel แล้วก็เอทานอลไบโอดีเซลแล้วก็ biotechnology นะครับ BBGI คือ Bio Based Green Innovation นะครับพันธกิจเราเองนอกเหนือจากการทำธุรกิจ biofuel แล้วเนี่ยเราก็ transform นะครับในการที่จะเข้าไปในธุรกิจที่เป็น biotechnology มากขึ้นนะครับแล้วก็นั่นคือเหตุผลอันหนึ่งที่เราเริ่มเอาการทำผลิตภัณฑ์ที่เป็น มูลค่าสูงในการที่เป็นจอยกันกับ partner เข้ามาอยู่ในประเทศไทย จริงๆแล้วก็เป็น incentive ของอุตสาหกรรมนะฮะก็อย่างที่ภาครัฐสนับสนุนในเรื่องของ บี ซี จี โมเดลนะฮะแล้วก็ทาง บี โอ ไอ เองก็มีนโยบายในการสนับสนุนให้เกิด Ecosystem ของธุรกิจ Biotechnology ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เห็นโอกาสนะครับในการที่จะทำความร่วมมือกับ partner นะครับในการที่จะดึงเขาเข้ามานะครับซึ่งเขาก็เห็นในเรื่องการสนับสนุนของ บี โอ ไอ นั้นเนี่ยก็เป็น incentive อันหนึ่งในการที่จะให้เขาตัดสินใจในการที่ลงทุนในประเทศไทยแทนที่จะไปลงทุนในประเทศอื่นนะครับ